เรื่องราวนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็น่าจะเป็นเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับโชว์นั่นเองสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีโชว์ใหม่ๆนะคะ ที่ต่างมีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการออกมาพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับโชว์ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ต่างมีการพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับโชว์นะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยตลอดเลยนะคะ เพราะว่าก็มักจะมีโชว์นะคะใหม่ๆเนี่ยออกมาอยู่ตลอดเลยนะคะ เรานะคะก็ถือได้ว่ามีเรื่องราวนะคะที่ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงเกี่ยวกับโชว์นะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็มักจะมีการออกมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับโชว์ใหม่ๆ อย่างตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่ามีศิลปินนะคะหลายๆ คนเลยนะคะ ที่ต่างมีการมาพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ต่างมีศิลปินนะคะ หน้าใหม่ที่เข้ามาอยู่กับวงหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ในหลาย ๆ คนเลยนะคะแฟนๆก็ต่างมีการมาพูดถึงนะคะ แล้วก็ต่างสนับสนุนนะคะ แล้วก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะ ถึงโชว์ใหม่ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคตลอด แล้วศิลปินแต่ละคนก็เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็มากความสามารถจริง ๆ แล้วก็เหมือนว่าอย่างล่าสุดนะคะ ทางด้านบอสนกพงศกร ก็เคยได้มีการมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับโชว์ใหม่นะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคแล้วก็ครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าได้ใช้ระยะเวลาการซ้อมเนี่ยไม่นานเลยนะคะแต่ว่าผลงานเนี่ยออกมาดีจริง ๆ จนทำให้แบบว่าเจ้าภาพเนี่ยต่างชื่นชอบนะคะ แล้วก็ต่างมาจับจองคิวเนี่ยเพราะโชว์นี้เลยก็มีนะคะเรียกได้ว่าน่าประทับใจจริง ๆนะคะสำหรับผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ อย่างบอสนกพงศกรเองก็ได้มีการออกมาโพสต์นั่นเองนะคะ โดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะ ทางบอสนกพงศกรนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวนะคะของบอสนกเอง โดยครั้งนี้นะคะบอสนกพงศกรนะคะ ก็ได้มีการโพสต์นะคะว่า ผมยังตราตรึงกับโชว์ชุดนี้ไม่หาย แสดงได้ 2 วันประทับใจทุกวัน ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ผมเลือกเพลงเลือกโชว์ไม่ผิดเลยจริง ๆ ส่วนครูเบลทุบโจทย์แตกกระจุยเกินคาดมากๆ ครูสุดจริง ส่วนน้าอ๋อยตัดชุด 2 วันไฟไหม้มาก แต่สวยมากๆ เกินคาดร้านทอฝันเขาเป๊ะอยู่แล้วเรื่องชุดผาแดงนางไอ่บอว่าวหลาย ส่วนม้าก็สวยมากอาจารย์ลายไทยเนรมิตเก่งมาก ถึงบั้งไฟจะเสร็จไม่ทันก็ไม่เป็นไร 28 นี้ทุกอย่างจะเต็มกว่าเดิม ส่วนพระเอกเขตกับนางเอกหนูเล็กก็ถ่ายทอดได้ดีมากๆ นึกว่าอยู่บนบั้งไฟจริงๆ ส่วนน้องๆแดนถึงเวลาซ้อมจะน้อยนิด แต่ก็เล่นเอาคนดูไม่กระพริบตาเลยยอมมากๆ ส่วนนักดนตรีถึงมีเวลาซ้อมน้อยแต่ก็สุดยอด รวมๆแล้วปังมากครับ มีเจ้าภาพโทรมาจ้างงานเพราะโชว์นี้แล้วเด้อ สุดท้าย 28 นี้จะมีการปรับสคริปต์และเพิ่มโชว์ให้สมบูรณ์อีกครั้ง ศิลปินใหม่ที่เปิดตัวไปก็จะมีโชว์เป็นของตัวเองกันแล้วครับ รอติดตามกันนะครับ วันนี้ใช้คำว่ามากๆได้เปลืองมากๆเลยครับ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อความนะคะที่บอสนกพงศกรได้มีการออกมาโพสต์ ก็เรียกได้ว่าบอสนกเนี่ยปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจมากๆกับโชว์นี้แล้วเขาก็น่าจะตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่ครั้งนี้เนี่ยนะคะได้มีการสร้างสรรค์โชว์นี้ให้กับทีมน้องๆหมอลำเสียงวิหคนะคะแล้วนางเอกหนูเล็กกับพระเอกเขตก็คือทำออกมาได้ดีจริง ๆ ก็คือน่าปลาบปลื้มแล้วก็สวยงามอลังการจริง ๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกันได้สำหรับโชว์ผาแดงนางไอ่ในครั้งนี้และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ